อ้าวพ่อแก้วไปไหน เอ อันนี้อยู่ตลาดนัด
ใช่แล้ว
ก่อนนี่ไงซื้อไปให้ลูกสาวนี่ไง
สวัสดีคุณป้า สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่ถุงมือที่เราใช้นี่ไงที่พ่อซื้อถุงมือที่เราซื้อ
เอาถุงมือรุ่นนั้นหมดแล้วเหรอ
อันนี้จะเป็นจักรยาน
ไอรุ่นที่สีเหลืองๆที่ผมซื้ออ่ะ
อ๋อรุ่นนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
มันจะเป็นผ้า มันจะเป็น
ไม่ได้เอามาที่เป็นแบบติดตรงเนี้ย
เหมือนคล้ายๆของมอไซค์อะ
มีสีทหารมีสีอะไรงั้นอ่ะ
อ๋อรุ่นนั้นหมดเมื่อเช้าค่ะพี่
ฮะ
หมดเมื่อเช้าค่ะ
ผมจะมาเอาอีก
อ๋อ
ใส่ดีมากเลยมันใหญ่มันได้
มันกระชับไง
ฮะ
แต่อันนี้จะจักรยานโดยตรงจักรยานโดยตรงนี่ลดให้เหลือ140นะคะ
ไอ้นี้ผมใส่ไม่ได้มันใหญ่
อ๋อ
ไอ้นั้นอ่ะใส่ดีมาก
ใหญ่กระชับเมื่อเช้าลูกค้ามาเอาเยอะเลย พวกเป็นทหาร
ไม่โทรมาบอกก่อน
อ่ะลูกเก้าอี้
<laughs> โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหลือ1,500ค่ะพี่ลดให้เหลือ1,500
ต้องโทรมาจองก่อน
200ได้เปล่า
ที่มันสีแบบเนี้ยแล้วมันก็มีลายทหารที่ผมไม่ได้เอาอ่ะ
เออใช่มันจะสั้นแบบสั้นครึ่งนิ้วใช่ไหมคะ
ใช่แต่แล้วนี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ลดให้เหลือ140อะ
เอออันนี้ก็พอได้นะ
ค่ะอันนี้เป็นจักรยานโดยตรง
ใช้ได้ปะ
นี่สไปเดอร์แมน
นี่มันใหญ่ดี
เฮ้ยมีลายสไปเดอร์แมนด้วย
คือไอ้พวกนี้ผมใส่ไม่ได้มัน
เจ็บ
บาดตรงเนี้ย
เฮ้ยอันนี้ก็สวยโฮย
เฮ้ยสวยดีนะ
เอออันนี้สวยอ่ะ
อันนี้อันเล็กอะดิ
แต่เขาใส่
อันนี้ก็จักรยานใช้ได้นะ
อันนี้ไซส์เล็กใช่ป่ะ
จักรยานใช่ค่ะ
ไซส์เล็กกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ไซส์เดียวกันค่ะ
สไปเดอร์แมนนี่เหรอ
เฮ้ยสวยอ่ะ
เอออันนี้
เฮ้ยน่ารักดีเท่าไหร่คะอันนี้
อันนี้ลดให้เหลือ140อะค่ะจาก 180
อืม
เอออันนี้ใส่สบาย
สบายเหรอเหรอ
เพราะมันไม่รัด
เออก็ท่าดีเนาะ
อ๋อ
แต่นู้นอ่ะมันนิ่มมือมากมันดี
มันจะกระชับใช่
เออเดี๋ยวเอา
ที่มันเป็น
มีกี่ลายอ่ะ
เป็นของทหาร
มีกี่อันอ่ะ
หมดเลยเหรอฮะ
โดนเมื่อเช้าค่ะ
เหรอเนี่ยผมตั้งใจมาเอาเลยเนี่ย
ต้องรอดูอาทิตย์หน้าคืออาทิตย์หน้ามีแน่นอน
อันนี้สวยไงสีฟ้าอันนั้นมันมืดไปเนาะ
ไปดูที่ไหนมันก็ไม่มีอะอย่างนั้นอ่ะ
เอ้ยแต่อันนั้นก็ลายมันสวยดีนะ
เออ สวยเดี๋ยวขอดูดิพี่วิวขอดูหน่อยนี่
นี่ฮาร์เลย์ก็มี
ฮาร์เลย์ก็ราคาเดียวกัน
เดี๋ยวดูหลังมือดิหลังมือ
อันนี้เหลือลดให้เหลือ180
เออสวยอ่ะ สวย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 
นี่ไงไปลง YouTube ที่พี่สาธิตทำผ้าบัฟอ่ะ
อ๋อ
ใช่โหยดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
มีคนดูเยอะแยะเลยให้เบอร์โทรไว้ด้วย
มีคนถามซื้อที่ไหนอะไรอย่างงี้
ขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าแม่ค้าอธิบายดี
เผื่อให้สาธิตให้ดูอีกที
<laughs> เออเดี๋ยวให้รบกวนให้ทำให้ดูอีกทีได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
มีคนเขาสนใจแบบว่ามือใหม่บางทีเขาใส่ไม่เป็นไงผ้าบัฟ
อันนี้พ่อใส่ได้ไหมเนี่ย
เออพ่อเอาอันนี้ดีกว่า
เออพ่อไหนพ่อไหน
แต่มันไม่ค่อยนิ่มนะตรงนี้นะ
ค่ะมันไม่เหมือนรุ่นที่
มันไม่เหมือนรุ่นนั้นอ่ะรุ่นนั้นดีมากเลยใช้จนแบบ
ใช่ใช่
ใส่ได้เปล่าเพราะว่าถ้าใส่ไม่ได้โฟวิวใส่ได้แน่นอน
เออเนี่ยอันนี้โอเคอยู่
<laughs>
พอได้อยู่ไม่มันไม่เจ็บตรงนี้
อ๋อเป็นผ้า
พ่อใส่พวกนี้ไม่ได้มันบาดตรงนี้หมดเลย
อันนี้ของพี่นี่ถึงตรงนู้นเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ของพี่นี่ถึงตรงนู้นเลย
นู่นเลย
ค่ะสุดจนถึงนู้นเลยค่ะ
อ๋อ
เอานี้แล้วกันเนาะ
เอ้ยอันนี้กับมอไซค์
อันนี้มอไซค์อะ
ตัวนี้ จักรยานก็ได้ลูกมอเตอร์ไซค์ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ว่าบางคนก็เอาจักรยานไปขับมอเตอร์ไซค์อย่างผู้หญิงอ่ะ
อ๋อ
ก็จะเอาตัวนี้ไปขับมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
อันนี้แล้วกันเนาะ
บางคนก็บอกว่าใส่แบบนี้เขาเจ็บ
ไม่เอาสไปเดอร์แมนเหรอ
ฮะ
พี่วิวสีฟ้าไง
เดี๋ยวเอาสีฟ้าด้วย
ซื้อเอาดิซื้อเองนะ ผมเอาอันนี้แล้วกัน
อ่า
จ่ายตังค์เองนะ
เดี๋ยวให้คุณพี่ลด
ได้
จ่ายแยก
ให้
ค่ะได้ค่ะได้
จ่ายแยกดิ
<laughs> พี่วิวสีฟ้าไป
เจ๊
ฮะ
จ่ายแยก
อ๋อจ่ายแยก
เอาด้วยนี้ใช่ไหมลูก
เดี๋ยวไปดูผ้าบัฟเดี๋ยวให้พี่สาธิตวิธีการใช้ผ้าบัฟ
เผื่อใครมาดูเอาผมยืมแบงค์อะไรไว้500ก่อนเดี๋ยวอันนี้ครับ
อันนี้หน้ากากมันกันฝุ่นนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าคนที่ไม่ชอบเป็นผ้าบัฟก็จะสวมไปเลย
อ๋อมันใส่หัว
มันจะใช้กรองฝุ่นใช่ค่ะของยี่ห้อ M1 มันจะซักแล้วจะนิ่มไม่เป็นขนไม่ย้วย
อืม
แต่ถ้าตัวนี้จะเป็นแมสนะคะเป็นแมสกรองฝุ่นของ M1 เหมือนกันเป็นตัวนี้
อ๋ออันนี้เฉพาะแมสอืม
เฉพาะแมสตัวนี้ซักก็ไม่ย้วยไม่เป็นขนเหมือนกัน
สองอันเลยครับ140เท่ากันใช่ไหม
ที่จะได้ใช่ค่ะ
อืมอันนี้เป็นแบบแมส อันนี้จะมีที่ใส่หมวกด้วยแก๊ป
เอาที่ว่าจะมาเอาอันที่แล้วอ่ะนะ
แปลกดี อืม
ดีพี่เขา
ใส่หัวไปเลยเนาะแต่ว่า
แล้วก็เป็นหน้ากาก
เออแล้วก็ใส่หมวกทับเอา ดูหุ่นดิน่ารักเชียว
อันนี้เดี๋ยวสาธิตให้
ดูหุ่นดู เดี๋ยวให้พี่สาธิตวิธีทำ
ค่ะ วิธีการใช้ผ้าบัฟนะคะประโยชน์ก็คือว่ากันแดดกันลม
ค่ะ
เวลาเราทำงานกลางแดดขับมอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยานใช้ได้นะคะ ถ้าเราจะ กันแดดนะคะเราใช้แบบนี้หรือว่าจะปิดคอนี่กันแดดแล้วก็กันลมให้อุ่นได้ค่ะ
อืมค่ะ
ดึงขึ้นมาทำเป็นไอโม่งทำเป็นไอโม่งได้นะคะ
อ๋อ อ๋อแล้วก็ทบเข้าไป
จ้ะหรือเราจะโพกผมก็ได้ค่ะโพกผม โพกผมหรือเราจะม้วนม้วนม้วนค่ะ
โอ้ม้วนๆเก็บ
อย่างนี้ก็ได้
อืม
หรือว่าเราออกกำลังกาย
ค่ะ
กันเหงื่อ ทำเป็นที่คาดผมได้
โอ
ทำที่คาดผมว่าไม่ให้เหงื่อไหลลงมาโดนหน้าโดนตาค่ะ
้
เราอยากทำเป็นหมวกทำได้นะคะ ทำแบบอยากใส่เป็นหมวกแล้วก็กลับเอาข้างนอกออกมาข้างในออกแล้วก็หมุนหมุนนะคะ
ค่ะ อ๋อหมุนๆไป
ทำเป็นหมวก
เออหมวกแล้วก็ไปหมุนๆทำ
แล้วก็สวมได้เลยค่ะ
อ๋อหมุนๆแล้วก็ทำเป็นหมวกอานี่กลายเป็นหมวกโฟกัสหมุนๆฮะหมุนๆเดี๋ยวให้คุณให้พี่ทำให้ดูอีกทีอะหมุนๆ
ใช้หมุนหมุนนะลูก เรา ปกติมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะเรากลับเอาลายเข้าไปข้างในลูก ก็ หมุนหมุนหมุนอย่างนี้
หมุนไขว้ๆกัน
ง่ายๆลูกง่ายๆแล้วก็
หมุนอา
กลับเข้ามาเราทำเป็นหมวกทำเป็นหมวกได้
อ๋อใส่หัวได้เลยเออ
ถ้าผมยาวหรืออะไรเราก็ทำเป็นไอเนี้ย มัดผมได้
อืม อ๋อ แล้วมัดผมด้วยกัน
ท
เออก็ทำมัดผมได้
ได้หลายอย่างขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอไปถ่ายตรงนู้น
ได้ค่ะตามสบายเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะอันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
พี่รับส่งไหมเนี่ย
ค่ะ
ขายส่งไหมถ้ามีคนโทรมาสั่ง
นี่ ขายส่งค่ะพี่ถ้าผ้าบัฟเนี้ยเล็กส่งตั้งแต่50ผืนขึ้นไปผืนละ18 บาท
เบอร์มีเบอร์โทรไหมครับเผื่อใคร
มีค่ะ
อ่า
สนใจ
มีค่ะมีค่ะ
เบอร์โทร
เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้
เบอร์โทรนะคะ 081-311-1034 ค่ะ
อ๋อค่ะ
โทรหาได้เลยนะถ้าเกิดจะสั่งอะไรส่งได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะส่งได้เลยค่ะ
โทรหาคุณอะไรนะคะ
คุณเล็กค่ะ
คุณเล็กนะคะ
แต่ก็ขายประจำอยู่ที่ตลาด
ค่ะ
ที่อันนี้
ขายประจำอยู่ที่ตลาดกรมชลค่ะทุกเช้าเสาร์อาทิตย์นะคะแต่ถ้าวันไหนหยุดไปทำบุญจะบอกล่วงหน้า1 อาทิตย์นะคะจะบอก
ขายที่กรมชลอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดโทรมาสั่งก็ได้
ได้ค่ะเล็กส่งให้ใช่ค่ะ
นี่เท่าไหร่
อันนี้คิดพี่แค่120 พอค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมเอาอันนึงไปติดมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
กรมชล
สีนี้แหละสวยดี
ปากเกร็ดเนาะปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ
มันติดรถใช่ไหม
ใช่
ไปติดกับกระจกใช่ป่ะ
ใช่ค่ะกระจกที่ตรงนี้หมดไปรอบเลยนะจะเราจะ
สวยอะเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวแม่จะถ่ายตรงนี้
ผมไปติดมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์ตอนวิ่งไป
เป็นไงดีเนาะพี่เขาสาธิตเก่งไหมสาธิตเก่งไหม นี่
มันมีที่ยึดอะไรอีกไหมฮะ
พี่เขาสาธิตคล่องไหม
ไม่มีแล้วค่ะตัวนี้จะง่าย
คล่องมากเลยเออ
ถ้างั้นไม่เอากรอบ
เดี๋ยวดูของเยอะมากเดี๋ยว
เอานี้เลย
ได้ค่ะได้
ดู
นี่ใส่ถุงนี้เลย
อันนี้ลูก
คือถ้าเกิดสมมติว่ามีอุปกรณ์อย่างอื่น
ขอให้ค่ะ
แล้วอันนี้เป็นอะไรอ่ะเอ๊ะมา อันนี้เป็นแบบไหนอะคะเนี่ย
ปอกแขน อันนี้ไม่ปอกแขนตัวนี้ไม่ใช่ลูกอันนั้นไม่ใช่ปอกแขนเป็นตัวนี้
อ๋อผ้าเป็นแบบไหนคะอันนี้ผ้าเป็น
ค่ะเดี๋ยวแกะดูได้นะคะเมื่อกี้
ผ้าลื่นๆเหรอ
ผ้าลื่นๆอ่ะตัวเนี้ย
อืม อ๋ออันนี้ก็ผ้าเย็น
ผ้าเย็นมันเหมาะสำหรับคนที่ทำผ้าบัฟไม่ค่อย
ไอ้
ๆอ๋อเอ้ยอันนี้
เก่งเขาก็จะใช้ตัวนี้เลย
อ๋อแบบม้วนไม่เก่งอัน
ก็โอเค
ใช่
นี้
เออ
ค่ะ
สวมเลย
อันนี้ใส่หัว
คือคนที่แบบปั่นจักรยานเขาก็จะเอาตัวนี้ไปสวมเลย
อ๋อ
แต่มันทำเป็นหมวกเป็นอะไรเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ก็ใส่คลุมใส่ง่ายใส่ครอบไปเลยเออ
ใช่สำหรับคนที่แบบว่าไม่ต้องมาทำเหมือนผ้าบัฟ
ค่ะออกมาก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะใส่แล้วก็
นี่ใส่แล้วเป็นแบบนี้เออโอ้ใส่ง่ายใส่ง่ายได้
สีเขียว ไม่เป็นไรอยู่เนี่ย
ของเยอะจริงๆเลย ของเยอะของเยอะ ถ้าแบบนี้ผืนเท่าไหร่คะ
อันนี้ผืน80 2ผืน150ค่ะ
อืม
อันนี้แบบ
มีให้เลือกเยอะดี
นี่แบบใส่เข้าไปเลย
อันนี้ไงใส่อย่างเงี้ยก็ง่ายดีบางคนเขาก็ใส่แบบนี้
อันนี้จะสีเขียวขี้ม้าลูกอันนี้จะสีมีสีเทาสีเขียวแล้วก็เขียว
อืม เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ขี้ม้า
มันก็จะง่ายตรงที่ว่า
ใส่เข้าไปเลย
ก็เออคลุมหัวแล้วใส่หมวกเนาะ
สำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากทำเหมือนผ้าบัฟอ่ะลูก
ของเยอะมากของเยอะมาก เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายตรง
ครับผม
มีผ้าบัฟเยอะแยะเลย นี่เยอะแยะเลยค่ะเยอะเยอะมาก
พี่เอาไปแล้วลูก พี่เอาไป2ตัวแล้วจักรยาน
เยอะมากเยอะมาก
มีมาทำธุระแถวนี้เลยมาหมดเลย
ค่ะ
ไปนู่นไปฝั่งนู้น
มาแวะก่อน
ตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย อันนี้ผ้าหนา
หมวกก็เยอะนะหมวกเท่ๆ
เป๋าก็มี
อันนี้ใบละ100เหรอคะ
ร้อยเดียวค่ะ
อืม
เออ
กระเป๋าคาดเอว ทหารก็ร้อยเดียวค่ะ ใบเล็กก็ร้อยเดียว
อันนี้ก็ใส่สะพายเหมือนที่บ้านได้ใช่ไหม
ใช่
น่าจะเอาสักอันนะ
หมวกก็ร้อยเดียวลูก
แม่เนี่ยน่าจะซื้อ
อันนี้มันเป็นลาย คาดเอวทหารใบเล็กก็ร้อย
<laughs> ของที่บ้านอะซิป
ของที่บ้านเนี่ย
ไม่ของที่บ้านมันเป็นซิปแบบนั้นไง อันเนี้ยดีซิปผ้าเนี่ยดี เออนะเพราะว่า
ถ้าหลุดใช้แทนได้
ซิปเหล็ก <laughs> มาดึงหลุดดึงหัก
อ่าใช่ใช่ฮะ ลองถามพี่เขาว่าไปทำอะไร
ก็เหมือนกัน สปอร์ต
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
เอ้ยอันนี้เอาไว้ติด
อันนี้ก็ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียว
อันนี้เอาไว้ติดอะไรอ่ะติดอะไรอ่ะ
เอาไว้ติดอาร์มอะค่ะ ที่เรามีสติกเกอร์ที่เป็นรูปตัวติดตีนตุ๊กแกนะคะ
อ๋อ อ๋อมันจะเป็นของทหารของอะไรพวกอย่างนี้อาจจะโลโก้
ใช่ใช่
อ๋อ
ที่เขามีขายเราอยากเอามาติดเป็นโลโก้เราอะค่ะ
อ๋อเขาก็เลยทำเผื่อไว้
หรือเราเป็นโลโก้เย็บเองก็ติดได้
อืม เขาทำเผื่อไว้ให้ติดลายเองอืม
อ๋อตรงนี้ก็มี
ใช่ใช่ไว้ติดลายเอง
ถุงมือลดให้180นะคะถ้าจักรยาน